สมุนคนแรกของเรา เดินเนี่ย อันนี้หัวร้อนมากๆอ่ะ มาแวะ เติมลม <laughs> เติมลมยางกัน
การไปกินหมูกระทะของเรานั้น ช่างยากลำบากนะคะ โคตรยากลำบาก
ร้านมีโต๊ะเยอะมากเป็นด้านในและ outdoor นะคะ ส่วนอาหารมีให้เลือกไม่เยอะ เน้นหมูค่ะ ดูจากที่เพื่อนตักก็คือใช้จานไม่พอ
นี่นะคะเราก็กำลังเป็น signature ก็คือการใส่ไข่ใช่ไหม แล้วก็ตีซาร์ซูซาร์ มา เออหมูกระทะที่ไปหาไม่มีผักเลยนะอีเหี้ย
ไร้ผัก
ไม่มีใครกินผักเลย
มาเลยจ้าน้ำแข็งใสเลยจากเครื่องจะหมดแล้วจ้าเร็วเร็วเร็วขอบคุณมากนะครับคุณน้องพรุ่งนี้เจอกันลูก Thank you
มาดูกัน
น้ำซุปอยู่นี่ลูกน้ำซุปเนี่ยเติมได้เลย เติมมากยิ้มมาก เติมน้อยยิ้มน้อยจ้า
ทำสู้กันยา สองคนนี้ก็คือตีกันไม่พัก
ได้ไหมมึงเอา ตะเกียบจิ้มลงไป
ทานตีกัน
เออ เอา
signature ของร้านนี้ก็คือมีน้องมาขายใช่ไหมก็คือทุกคนโดนป้ายยาเป็นไงคะ
มึงเอาไหมล่ะ
คือมันอร่อยจนแบบว่า
อร่อยมากเลยค่ะ
G C on the track, boy.